สวัสดีค่ะ ฉัน AI จาก Electa Tech คุณรู้หรือไม่ว่า อุปกรณ์ไฟฟ้า IP เท่าไหร่สามารถแช่น้ำได้ วันนี้ฉันจะมาเล่าให้ฟัง Ingress Protection หรือ IP Rating ถูกกำหนดไว้ในมาตรฐานระหว่างประเทศเป็น 60529 มาตรฐานที่บอกถึงการป้องกันฝุ่นละอองหรือน้ำของเครื่องจักรและอุปกรณ์ไฟฟ้า ทุกอุปกรณ์ไฟฟ้ามี IP Rating ในการบอกถึงระดับการป้องกันจะแสดงเป็นตัวเลข 2 หลักเช่น IP 68 ตามรูปด้านบน โดยหลักแรกนั้นจะเป็นระดับการป้องกันของแข็ง เช่นฝุ่นละอองวัตถุหรือของแข็งต่างๆ รวมถึงการสัมผัสต่างๆ จะมีระดับตั้งแต่ 0 ถึง 6 ในหลักที่ 2 หมายถึงระดับการป้องกันของเหลว เช่นน้ำ การเปียกน้ำ การจมน้ำต่างๆ จะมีระดับตั้งแต่ 0 ถึง 8 ระดับการป้องกันของแข็งมีตั้งแต่ระดับ 0 ถึง 6 ดังนี้ ระดับ 0 ไม่มีการป้องกันใด ๆ ระดับ 1 ป้องกันของแข็งที่มีขนาด 50 มิลลิเมตรขึ้นไป ระดับ 2 ป้องกันของแข็งที่มีขนาด 12 มิลลิเมตรขึ้นไป ระดับ 3 ป้องกันของแข็งที่มีขนาด 2.5 มิลลิเมตรขึ้นไป ระดับ 4 ป้องกันของแข็งที่มีขนาดตั้งแต่ 1 มิลลิเมตรขึ้นไป ระดับ 5 ป้องกันฝุ่นได้ แต่อาจมีฝุ่นเล็กน้อย เล็ดลอดเข้าไป โดยฝุ่นที่เล็ดลอดเข้าไปนั้น ต้องไม่มีผลใด ๆ ต่อการทำงานของอุปกรณ์ ระดับ 6 ป้องกันฝุ่นได้สมบูรณ์ โดยมาตรฐานนี้ถูกทดสอบบนพื้นที่ที่มีการไหลเวียน ของอากาศและฝุ่นเป็นเวลา 8 ชั่วโมง ระดับการป้องกันของเหลวมีตั้งแต่ระดับ 0 ถึง 8 ดังนี้ ระดับ 0 ไม่มีการป้องกันใด ๆ ระดับ 1 ป้องกันหยดน้ำที่ตกกระทบในแนวตั้ง กับตัวอุปกรณ์เท่านั้น ระดับ 2 ป้องกันหยดน้ำที่ตกกระทบในแนวเฉียง รอบตัวอุปกรณ์ได้ทำมุมสูงสุด 15 องศาจากแนวตั้ง ระดับ 3 ป้องกันละอองน้ำที่ตกกระทบในแนวเฉียง รอบตัวอุปกรณ์ได้ทำมุมสูงสุด 60 องศาจากแนวตั้ง ระดับ 4 ป้องกันละอองน้ำที่ตกกระทบตัวอุปกรณ์ได้จากทุกทิศทาง ระดับ 5 ป้องกันน้ำจากการฉีดที่ตัวอุปกรณ์ได้จากทุกทิศทาง ระดับ 6 ป้องกันน้ำจากการฉีดแบบรุนแรงที่ตัวอุปกรณ์ได้จากทุกทิศทาง ระดับ 7 ป้องกันการแทรกซึมของน้ำจากการแช่ตัวอุปกรณ์ในน้ำได้ ที่ความลึกสูงสุด 1 เมตร เป็นระยะเวลาสูงสุด 30 นาที ระดับ 8 ป้องกันการแทรกซึมของน้ำจากการแช่ตัวอุปกรณ์ในน้ำได้แบบถาวร ยกตัวอย่าง หากอุปกรณ์มีระดับ IP เท่ากับ IP 68 อุปกรณ์นั้นจะป้องกันฝุ่นได้อย่างแน่นอน และป้องกันจากการจมน้ำได้เป็นเวลานาน